แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ข้าจะอยู่กับเจ้า
ความมืดอันเปล่งประกาย สิโรราพลังแห่งการทำลาย
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ